นี่ไก่สามขานะครับเนี่ย เออใครมีมั่งนี่ อันนี้ขาที่สามเขาแล้วเนี่ย ก็ให้มันรอดปลอดภัยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขานี่มี เดี๋ยว งวดนี้หวยออกอะไรขานี้มี ขานี้มีกี่นิ้ววะ สามนิ้ว ขานี้มีสามนิ้ว สามนิ้วขาเป็นขานะ แต่ตัวมันเล็กอยู่เนี่ยขามัน นี่เบลอ่ะ นี่ลูกเจี๊ยบผมนี่ไก่เป็นสามขานะ ไม่ธรรมดานะเป็นไก่วิเศษนะ เอออ่ะเดี๋ยวนี้เล่นมันเยอะไม่ได้นะครับเพิ่งออกไข่มาเนี่ยมีสามขา ครับเห็นไหม นี่ ผมก็เพิ่งเห็นนะเขามาทำกรงให้เขาใหม่นะเขาออกไปข้างนอกได้ นะครับ ไหนอ่ะ เนี่ยผมต้องปล่อยเขาอยู่กับแม่เขาแล้วเนี่ยขาที่สาม นะครับชูนิ้วกลางให้ด้วย <laughs> ฮัลโหลสวัสดีชาวโลกจิ๊บจิ๊บแล้วไป ครับนี่คือไอ้แดงหล่อนะครับตัวเขาจะออกสีแดงๆนะเนี่ยตัวสีแดงๆนะครับแล้วก็หงอนเขาจะหวีเป๋หน่อยนึงแต่เขาก็ไม่ค่อยสนิทกับผมเพราะว่าผมไปซื้อเขามาเนี่ยเขาโตแล้วแต่ผมเห็นทรงเขาว่าเออมัน มันตัวเตี้ยๆดีมันคงไม่มารังแกกันนะแล้วก็เออมันมันมันก็ไม่ได้เตี้ยมากหรอกแต่ว่ามันบ้านผมไม่พร้อมจะเลี้ยงไก่ที่มันเตี้ยมากๆลาดกับพื้นงั้นเพราะว่าเราบ้านๆอ่ะนะไอ้อย่างนั้นมันต้องดูแลรักษาไอ้อย่างนี้มันเหมือนไก่แบบ ไก่ป่าแล้วตัวมันแจ้ๆเนี่ยดูดิ ผมเรียกไอ้แดงหล่อนะ เพราะว่าหงอนเขาหวีเป๋มาด้วยเหมือนกับเหมือนกับหวีผมเป๋อะนะแล้วก็สวย ผมก็ชอบไปเห็นขอซื้อเข้ามาขายผมอะห้าร้อย ผมว่าเอ๊ะมันแพงบอกว่าวะแต่ความชอบอะ มันรู้นะผมก็เลยเอามา อ่ะผมก็ว่ามันสวยก็ซื้อเข้ามาห้าร้อยเอามาเป็นเพื่อนนะครับคราวนี้ เป็นเพื่อนกันได้ประมาณสัก สิบวัน สิบวันเออประมาณเนี้ยไม่เกินสองอาทิตย์ นะ อีตัวเมียของผมเนี่ยนะไอ้แม่ไก่เนี่ยออกไข่อีกนะครับไปคราวนี้เราไปเจอไอ้ตัวนี้กันเลยตัวแม่ไก่กันเลย นี่นะนี่คือแม่ไก่ นะครับที่เขามาหาผมเองนะเดินมาหาหน้าบ้านเปิดประตูเขาก็เดินเข้ามาเองนะวันนี้เป็นแม่ไก่สมใจเขาแล้วนะครับลูกเขาออกมาแล้วนะครับเนี่ย เออ นี่ผมทำทำให้เขาอยู่ข้างบนเนี่ยทำวันนั้นพอดีลูกมาจากกรุงเทพ นะครับผมก็เลยเพราะว่าผมก็กลัวว่าตัวเงินตัวทองก็จะมากินอีก เพื่อนเห็นกันไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผม อ่าเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับผมก็ไม่กล้าไปถ่ายนะคราวนี้พอมาเป็นมันเป็นแม่ไก่มันเริ่มจะดุหน่อยนะแต่ก็จิกผมเหมือนกันนะแต่จิกไม่แรงเนี่ยมันมีลูกไข่แล้วมันออกมาทั้งหมดก็เริ่มพอเริ่มคบหาดูใจกับไอ้แดงหล่อได้ประมาณสัก สิบวัน มันออกไข่มาอีกนะครับคราวนี้ผมก็เลยต้องทำเนี่ยเอาลังขึ้นมาวางไว้ข้างบนนะครับแล้วก็เอาฟางไปใส่ไว้เขาหน่อยหนึ่งนะครับออกไข่มันเจ็ดใบออกมาวันละใบละใบแล้วเขาขึ้นไปนั่งกกนะครับ แล้วก็ออกลูกมาห้าตัวตอนนี้ออกมาห้าตัวยังเหลือเป็นไข่อยู่สองฟองนะลูกเจี๊ยบออกเมื่อคืนเนี้ยเมื่อสองวันเนี้ย ไม่เกินเนี้ย นะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยลงมาเดินกับเขาอยู่แล้วอันนี้ นะนี่ถ้าถ้าผมเองเนี่ยเข้ามาเขาจะไม่พองไม่อะไรนะไม่ไล่ แต่ถ้าแฟนผมเข้ามาปุ๊บมันจะห่วงลูกมันหน่อยแปลกแล้วมันก็เหมือนสนิทกับผมไอ้ไก่ตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนเหมือนมันรู้จักผมอะตั้งแต่มันมาหาแล้ว นะครับไม่ไม่เคยหนีผมนะผมเรียกมันจะหยุดเลย นะครับนี่ปล่อยออกมาข้างนอกเงี้ยให้มาเดินเล่นบ้างเรียกปุ๊บมาแล้วเนี่ยเขามีลูกของเขาแล้ว เนี่ย นี่อีกสามตัวยังไม่กล้าโดดลงมานะยังไม่กล้าโดดลงมานี่สองตัวโดดลงมาแล้ว ก็เป็นความน่ารักเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เป็นความว่าผมก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดว่าไอ้ไก่ไอ้ไข่ที่ผมเก็บไปกินตอนนั้นน่ะมันมันตกลงมันมีเชื้อไหม มันจะเป็นตัวไหมเออถ้ามีใครรู้บางคนเล่นปลาอาจจะเล่นไก่ด้วยก็ได้ถ้ามีคนรู้บอกผมทีว่าไก่เนี่ย สมมุติว่าถ้ามันเริ่มมีไข่เนี่ย อ่า มันจะต้องผสมพันธุ์กันไหมหมายถึงว่าผสมพันธุ์กันกี่วันมันถึงจะออกเป็นตัวอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าไอ้แดงหล่อเนี่ยผมจับมาอยู่ กับแม่ไก่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็ได้ประมาณไม่เกินสองอาทิตย์หรอก ผมยังถามแฟนผมเลยบอกมันจะมันจะแบบจะผสมพันธุ์กันเหรอวะสองอาทิตย์จะจะได้ติดมันจะมีเชื้อหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจไง ก็ไม่รู้ตรงนี้แน่นอนนะครับแต่วันเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเหตุผลอะไรมันออกเป็นตัวแล้วอ่ะห้าตัวนะครับผมก็แค่ตรงนี้ผมรู้สึกผิดว่า และไอ้ที่ผมเอาไปกินสามลูก ตกลงถ้ามันมีเชื้อผมก็เหมือนกับนะ ไปเอาไก่เอาลูกมันมากินเงี้ยผมก็แบบนะก็รู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกแบบเออเฮ้ยเราบาปหรือเปล่าวะเออแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันมันแต่ผมไม่รู้นะมันมาอยู่กับผมเนี่ยมาหาผมเนี่ยประมาณ สามสี่เดือนนะกว่ามันจะออกไข่นะ เออผมก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มปฏิสนธิกันยังไงไงแต่เนี่ยเนี่ยดูดิ พอมันได้แดงหล่อมาไอ้แดงหล่อมาอยู่สองอาทิตย์ก็ออกไข่ตอนนี้ก็เป็นลูกเจี๊ยบนะก็เอามาแบ่งปันกัน อย่างนี้ดีกว่านะมาแบ่งปันกันก็คือ วันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องปลาก็เรื่องไก่นะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าผมก็แบบมันก็เป็นความน่ารักแบบนึงนะครับไก่พวกนี้นะ เออมันก็เห็นแล้วมันก็มีความสุขนะ บางทีเห็นมันเราดีใจนะที่บางทีเห็นลูกเจี๊ยบปุ๊บเฮ้ยมันออกจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลูกเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยมันก็น่ารักถูกไหมครับ อ่าเนี้ย เพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราขยายดูเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยสีดำๆไม่น่าจะเหมือนแม่เขาแหละ นะแต่ไอตัวสีออกน้ำตาลน้ำตาลลายๆไม่รู้จะเหมือนพ่อมันหรือเปล่าหรือแดงหล่อหรือเปล่าเดี๋ยวรอตอนโตอาจจะรู้ นะครับไม่รู้มันจะรอดยังไงหรือเปล่านะตอนโตน่าจะรู้ว่า ถ้ามันติดสีแดงมามั่งแสดงว่ามันก็ได้ผสมจากไอ้แดงหล่อมั่งแหละ เออหรือว่าผสมไก่แดงหล่อถึงจะออกลูกมาได้อะไรอย่างเงี้ยถึงจะผสมพันธุ์กันได้ นะครับก็ ยิ่งออกเป็นตัวเนี่ยถ้าไข่ชุดเนี้ยฝ่อไปเลยซะดีกว่านะผมจะรู้สึกว่า <laughs> ผมไม่ผิดเออคือกินไก่กินไข่แบบก็ไข่มันไม่ได้ผสมพันธุ์คงไม่ผิดอะไรนะครับแต่ว่า มันออกเป็นตัวผมก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเออมันเราผิดหรือเปล่าวะ อืมไปกินไปกินเนี่ยมันอยากจะเป็นแม่ไก่แต่วันนั้นมันมองตาผมเนี่ยมันมองตามเลยนะตามกระชอนที่ผมช้อนไข่ออกมาผมยัง ยังจำสายตามันได้เลยต้องไปหาตัวผู้ไหมมัน นะครับเพื่อว่า อ่า เหมือนกับเป็นการทดแทนอ่ะในเมื่ออยากเป็นแม่ไก่เนี่ย ก็เออหาตัวผู้มาให้เออเผื่อจะ เผื่อจะแบบจะออกลูกอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ก็คือออกมาแล้วนะครับห้าตัวนะครับแต่สองใบนะผมคิดว่าคงจะไม่ขึ้นไปฟักกันแล้ว นะครับเพราะว่ามันอยู่สูงก็ลูกมันลงมาข้างล่างแล้วนะครับคงจะเล่นกับลูกอยู่ข้างล่างแล้วหาที่ให้ลูกอยู่ข้างล่างแล้วไอ้สองใบนั้นคงจะทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้สามตัวเนี่ยคงจะกระโดดลงไปไอ้ตัวไหนกล้ากระโดดลงไปก่อนเขาก็ได้กินก่อนนะครับอ่าไก่ตัวนี้บอกก่อนนะเพิ่งออกมาเมื่อวานเอง นะครับเมื่อวานแล้ววันนี้ที่แบบว่าเริ่มแบบว่าแม่ไก่ก็คงรำคาญแล้วแหละเพราะมันเริ่มซนอะนะครับเริ่มซนแล้วก็จะเริ่ม แบบ มุดปีกมุดซ้ายมุดขวาอะไรอย่างเงี้ยนะนะมันก็เริ่มออกมานะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีอะไรแบ่งปันกันคือสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับถึงไม่ใช่ปลาแต่ว่าก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่คนแบบว่านิยมเลี้ยงเอาอย่างนี้ดีกว่านิยมเลี้ยงเป็นอันดับ ก็ถือว่าท็อปสิบอะถ้ารวมแบบแต่ละชนิดนะที่แบบแยกออกเป็นชนิดชนิดเลยไม่ได้แบบรวมเฉพาะปลาอย่างเดียวนะก็จะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่แบบ คนนิยมเลี้ยงนะครับผมก็ชอบตั้งแต่เด็กผมก็เคยเลี้ยงนะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะนะครับไอตัวจริงๆผมเคยเลี้ยงเมื่อก่อนนี่ไก่ญี่ปุ่นนะแล้วก็เลิกเลี้ยงไปนะครับพอเลิกพอตายหมดผมก็เลิกเลี้ยง แล้วก็ เนี่ยมีตัวนี้แหละ แม่ไก่ตัวนี้เดินมาหาผมเอง ก็เลยเลี้ยงไว้นะครับเพราะว่ามันเหมือนมันรู้จักเราอะเหมือนรู้จักผมมันเข้ามาหาผมไม่หนีผมก็เอา ก็เลี้ยงดูกันไปนะครับแต่ไม่รู้เป็นตัวผู้ตัวเมียสุดท้ายเราก็รู้ว่ามันเป็นตัวเมียนะครับเพราะมันออกไข่มานะตอนนี้มันออกลูกมาแล้ว นะก็มีลูกมานะครับก็ นะ เอามาถ่ายเล่นๆดูนะอย่าเครียดนะจะได้ไม่เครียดผมก็ นะครับบางทีคลิปปลาคลิปเปอร์อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเริ่มจะจะเริ่มถ่ายนะครับมันก็ มีให้ดูกันบ้างบางทีก็ ผมเห็นว่าเออไก่แบบนี้มันก็น่าสนใจก็เลยมาถ่ายให้ดูกันอย่างนั้นอย่าไปคิดมากนะเดี๋ยวหาหมดมุกจริงๆก็หมดมุก <laughs> หมดมุกแล้วแหละเออต้องหาใหม่ๆบ้างหาอย่างอื่นมาดูกันบ้างนะวันนี้มาดูลูกเจี๊ยบกันบ้างแล้วก็ดูประวัติไก่เล่าให้มันฟังมันมันเหลือมันรู้สึกว่าบางทีมันมันแบบมึงโม้หรือเปล่าวะผมไม่ได้โม้ตามนั้นเลยผมเป็นคนตรงๆนะผมพูดอย่างนั้นจริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้นที่มาที่ไปของมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันกกลูกแก้วประชดผมเนี่ยไอ้ตรงที่ที่มันกกเนี่ยมันกกลูกแก้วเนี่ยกกอยู่ลักษณะเนี้ย นะครับตกอยู่เป็นแบบโหเป็นอาทิตย์จนผมรู้สึกว่า จนผมรู้สึกผิดอ่ะเออเลยต้องยอมแบบ หาตัวผู้ไหมเขาว่างั้นเถอะนะอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่าก็ถือว่า มันออกเป็นลูกเจี๊ยบมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้นะว่า ไก่เนี่ยถ้าเราซื้อมาเราตัวผู้ไหมเขา ถ้าเขาผสมพันธุ์ในในในเอางี้จะถามยังไงดี ในวัยเจริญพันธุ์ เออ ลักษณะคือเขาออกไข่มาแล้ว นะครับ แล้วเราตัวผู้ไหมเขาภายในสิบวันเนี่ย มันสามารถจะมีเชื้อมาไหม หรือว่าต้องผสมทีหนึ่งสามสี่เดือนมันถึงจะออกไข่นะ นี่ผมก็อย่างที่ผมบอกว่า อย่างนี้ผมซื้อ อ่าไอพี่แดงหล่อเนี่ยมาให้เป็นเพื่อนไก่แม่ไก่ตัวเนี้ยก็ประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้ว อ่ะประมาณเดือนนึงอ่ะบวกลบประมาณเดือนนึงไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเอามาสิบห้าวันเนี่ย ผมว่าไม่เกินเนี้ย ไอ้แม่ไก่มันก็เริ่มออกไข่อีก นะพอเริ่มออกไข่อีกคราวนี้มันก็ออกแค่เจ็ดฟอง เจ็ดฟองปุ๊บ ก็เริ่มฟักไข่เริ่มเริ่มขึ้นไปฟักไข่อยู่ประมาณสิบวัน เออประมาณสิบวันอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยมีวันเนี้ยสิบกว่าวันสิบวันอยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็ออกเป็นตัว ผมก็เลยอยากถามเพื่อนๆพี่น้องๆบางคนที่รู้เรื่องไก่เนาะว่า ไก่เนี่ยมันต้องผสมพันธุ์ เป็นเดือนไหมหรือว่าเราถ้ามันอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อยู่แล้วแล้วเอาตัวผู้มาให้มันมันก็สามารถผสมแล้วติดได้เลยเออ ผมก็ไม่แน่ใจอยากถามที่ผมจะได้รู้ว่าเออผมตกลงผมกินไข่มันไปเนี่ยไอ้ไข่นั่นน่ะ มันมีเชื้อหรือยังหรือยังไม่มีเออประมาณนั้นดีกว่าเออ จะได้นี่ไปอยากรู้นะครับก็เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ประมาณนี้แล้วกันนะดูกันเล่นๆแล้วกันนะ ลูกเจี๊ยบนะก็น่ารักดีนะ เออออกมาแล้วนะก็ นะครับขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่องนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมีอะไรก็ถ่ายแบ่งปันกันดูนะครับปลามั่งไก่มั่งเดี๋ยวเผลอมีนกมาอีกกันเนี่ย นะอันนี้เอาไก่ก่อนนะครับไก่กับปลาก่อนนะ โอเคขอบคุณนะครับคนที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า